รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ กระผม นายณัฐศุกิตติ์ เกษกุล อายุ 17 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ผมเป็นตัวแทนนักเรียนเข้าประกวดเพชรน้ำหนึ่ง บุคคลต้นแบบที่มีความเป็นเลิศทางด้านการศึกษา และมีการสนับสนุนการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญครับ ด้านสังคมและอารมณ์ ซึ่งผมมีคุณสมบัติดังนี้ครับ ด้านสังคมและอารมณ์ กระผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจเรียน ใฝ่หาความรู้ เพื่อให้เกิดความสำเร็จในการศึกษา ปัจจุบันผมอยู่ห้องเรียนพิเศษ SMTE คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ผลการเรียนอยู่ในระดับที่ดี เกรดเฉลี่ยสะสม 3.70 ซึ่งเป้าหมายของผมจะเข้าสู่ในระดับมหาวิทยาลัยต่อไป ในขณะที่ทำการศึกษา กระผมยังให้ความสำคัญกับกิจกรรมอื่น ๆ เพื่อให้ตนเองกล้าคิดกล้าแสดงออก และมีส่วนร่วมในการทำงานกับเพื่อน ๆ ในโรงเรียน ฝึกการทำงานเป็นทีม และการจัดการเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด และมีส่วนร่วมเพื่อทำประโยชน์ต่อสังคม และส่วนรวมตามปรัชญาของโรงเรียน ความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรมครับ 2.2 คุณงามความดีของนักเรียน พฤติกรรมที่มีความโดดเด่นและกล้าแสดงออกเป็นผู้ที่มีศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน 1. กระผมได้มีโอกาสทำหน้าที่เป็นประธานสภานักเรียน ปีการศึกษา 2565 ซึ่งชนะเลือกตั้งแบบตามระบบประชาธิปไตย ตลอดระยะเวลา 1 ปี ที่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้นำ และได้ทำงานกับทีมสภานักเรียนจำนวน 54 คน ได้มีส่วนร่วมในการทำพิธีและกิจกรรมที่สำคัญของโรงเรียน เช่น อัญเชิญพระเกี้ยว ซึ่งเป็นพิธีที่สำคัญของโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการทั่วประเทศ ในการประดับเข็มพระเกี้ยวให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในการอัญเชิญพระเกี้ยวมายังพิธี ซึ่งเป็นพิธีที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ วางต่อพระฉายาลักษณ์ องค์พระสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แล้วอัญเชิญพระเกี้ยวกลับเมื่อเสร็จพิธีด้วยความสงบนิ่งและสง่างาม พิธีไหว้ครูถือว่าเป็นพิธีที่สำคัญสำหรับนักเรียนและครู ซึ่งเป็นการแสดงออกด้วยความเคารพนอบน้อมระหว่างครูและลูกศิษย์ กระผมได้เป็นผู้นำอัญเชิญธงเข้าสู่งานในพิธีขบวนพระเกี้ยว คณะครูผู้อำนวยการพร้อมทั้งเป็นตัวแทนนักเรียนถือพานไหว้ครูนำไปให้กับผู้อำนวยการโรงเรียน นายชาคริตพิมพ์หล่อ เพื่อแสดงความถึงการเป็นศิษย์ที่เคารพรักครูพร้อมเป็นศิษย์ที่ดี และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนครับ ต้อนรับผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ คุณหญิงกัลยา โสภณพนิช กระผมได้ทำหน้าที่ต้อนรับ และนำท่านเข้าสู่ลานพิธี ที่สำคัญพร้อมอธิบายเกี่ยวกับกลุ่มงานกิจกรรมที่โดดเด่นของโรงเรียน ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับผมมากครับ การทำตามนโยบายที่หาเสียงได้รับคัดเลือกเป็นประธานคณะกรรมการสภานักเรียน 1. เสียงตามสาย 2. จิตอาสาช่วยน้ำท่วม 3. กิจกรรม e-sport 4. กิจกรรมกล้าคิดกล้าแสดงออกเป็นต้น เข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการสภานักเรียนในจังหวัดอุบลราชธานี กับกระทรวงวัฒนธรรม ในกิจกรรม ถนนสายวัฒนธรรม ปวร เข้าค่ายศักยภาพผู้นำนักเรียนโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการทั้ง 19 โรงเรียนทั่วประเทศ เพื่อเพิ่มศักยภาพการเป็นผู้นำที่ดี ต้อนรับคณะวุฒิสภา ท่านเฉลิมชัย เฟื่องคอน หัวหน้ากรรมาธิการพัฒนาการเมือง และการมีส่วนร่วมของประชาชนพร้อมคณะ ได้ตอบข้อซักถามเกี่ยวกับท่านวุฒิสภา เกี่ยวข้องกับระบอบประชาธิปไตย ซึ่งผมได้รับแง่คิดและแง่มุมที่ดีนำกลับไปใช้ครับ 2. ประธานสภาเด็กและเยาวชน ได้รับคัดเลือกเป็นประธานสภาเด็กและเยาวชน ตำบลอุบล อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นหน้าที่จัดกิจกรรมเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ครับ 3. นักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชา ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนได้รับฝึกนักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชา ณ มณฑลทหารบกที่ 22 เข้าร่วมฝึกเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นผู้นำให้กับนักศึกษาวิชาทหาร และได้เป็นหัวหน้าจราจรของโรงเรียนเพื่อดูแลความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนนเพื่อความปลอดภัยในการข้ามถนนเข้าโรงเรียนของนักเรียนครับ 4. เยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ 13 จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดเข้าประกวดระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ ศูนย์การค้าเดอะมอลล์ จังหวัดนครราชสีมา ได้ทำกิจกรรมกับจังหวัดอุบลราชธานีตลอด 1 ปี ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และได้รับใบประกาศเกียรติบัตร จากท่านชลธี ยังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นต้นแบบที่ดีให้กับนักเรียนในโรงเรียนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด เป็นคนสดใสร่าเริงยิ้มแย้ม มีมิตรไมตรีกับคุณครู นักเรียน และเป็นตัวอย่างในการกล้าแสดงออก ร้อง เต้น ซึ่งประกวดยูปา Cover Dance All Star จังหวัดอุบลราชธานี อบรมศักยภาพผู้นำนักเรียน ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับทีมสภานักเรียน ปี 2565 ร่วมประชุมภาวะการเป็นผู้นำในเครือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการทั่วประเทศทั้งหมด 19 โรงเรียน ทำให้เรากล้าแสดงออกมีทัศนคติที่ดีในการเป็นผู้นำ และได้รับความรู้จากเพื่อนทีมสภานักเรียนในเครือเตรียมพัฒน์ทั่วประเทศ และได้แสดงวิสัยทัศน์ร่วมกันกับผมได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนทั้ง 19 โรงเรียน เตรียมพัฒน์กล่าวขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งท่านเป็นประธานในพิธีครับ 2.3 ประเภทนักเรียน และชื่อผลงาน กิจกรรมค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One Camp สู่ความเป็นหนึ่ง รุ่นที่ 28 ระหว่างวันที่ 19 ถึง 24 มีนา 2566 ณ เดอะไพน์รีสอร์ท จังหวัดปทุมธานี กระผมได้มีโอกาสร่วมอบรมเพื่อนสมาชิก To be Number One ได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกัน ได้ทำกิจกรรมเป็นทีม เรียนรู้การเป็นจิตอาสาพัฒนา มีการเรียนเต้น เรียนร้องเพลง และการเรียนการแสดง และเรียนภาษา และได้ออกกำลังกายทุกเช้า ทำให้ผมได้เรียนรู้หลายอย่างในโครงการดีๆนี้ จากหม่อมหลวงยุพดีศิริวัลที่ปรึกษาโครงการ To be Number One สิ่งสำคัญอีกอย่าง คือผมได้รับคัดเลือกเป็นนักแสดงเอกในโชว์ต่อหน้าพระพักตร์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และได้รับใบประกาศนียบัตรจากทูลกระหม่อมด้วยครับ นำมาซึ่งความปิติยินดีใจยิ่งของผมมากครับ ผมสัญญาว่าจะเป็นเยาวชนที่ดีของสถานศึกษา สังคม และชุมชนต่อไปครับ 2. ผลงานที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อสถานศึกษา ชุมชน สังคม ดังนี้ 2.1 วิทยากร To be Number One ช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติด เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นต้นแบบที่ดีให้กับผู้ติดยาเสพติด ณ กองร้อยรักษาดินแดน จังหวัดอุบลราชธานี 2.2 โครงการจิตอาสา ถนนปลอดภัย ปีที่ 2 Bridgestone Road Safety Project ได้เข้าร่วมอบรมเรื่องการใช้ท้องถนนอย่างปลอดภัย และเป็นผู้นำความสามารถให้ความรู้ให้กับนักเรียนในโรงเรียน และได้ทำโครงการที่ช่วยเหลือให้โรงเรียนมีถนนที่ปลอดภัยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุครับ 2.3 อุทิศตนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานี ปี 2565 ได้เป็นจิตอาสานำสิ่งของที่บริจาคให้กับทางโรงเรียน ลงพื้นที่ช่วยเหลือทางบ้านของนักเรียนที่ประสบภัย ร่วมกับท่านผู้อำนวยการ คณะผู้บริหาร คุณครู เพื่อนๆจิตอาสา ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง 2.4 นักเรียนจิตอาสาช่วยเหลือหลังประสบภัยน้ำท่วม ได้ร่วมกับคณะผู้บริหาร คณะคุณครู เพื่อนๆจิตอาสา ร่วมกันช่วยทำความสะอาดเก็บขยะขัดห้องน้ำ เก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบให้กับโรงเรียนหนองขอนวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ให้พร้อมใช้งานในการเปิดการเรียนการสอนต่อไปครับ 2.5 อบรมเสริมสร้างพลเมืองคุณภาพในสถานศึกษา เป็นการอบรมเกี่ยวกับประชาธิปไตย และการอยู่ร่วมกันในสังคม อย่างมีความสุขตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ครับ นี่ก็เป็นคุณสมบัติและกิจกรรมต่างๆ ที่ผมได้ปฏิบัติในระหว่างการเรียน ในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี หวังว่าท่านคณะกรรมการจะได้ใช้ประกอบการพิจารณาครับ ในการประกวดเพชรน้ำหนึ่ง กระผมนายณัฐศุกิตติ์ เกษกุล ขอขอบพระคุณครับ